ครับ มื้อนี้สิพามาเยี่ยมการปลูกทุเรียนของโรงเรียนใหม่ปัญญานุสรณ์ อยู่ค้อวังครับ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเอาบักทุเรียนมาลงปลูก ทดลองปลูกเบิ่ง ว่ามันมีจักต้น มันสิได้ผลเป็นจั่งใดครับ เก็บข้อมูลไปฝากพี่น้องนำ ว่าทุเรียนสามารถปลูกได้บ่ในเขตบ้านเฮา ไสน้อเจ้าของเพิ่น โอ้ พ้อพอดี สวัสดีครับท่าน ผอ. โอ้โห มาชมทุเรียนแต่เช้าแท้เนาะบัดนี้ โอ้ เอ้า โอ้ นี่บ่ ปลูกได้จักต้นแล้ว
ปลูกได้ 10 กว่าแล้วครับ ปลูกบ้างไปเสร็จละ
อธิบายให้พี่น้องฟังแหน่
วิถีคนกล้า วิถีคนขยัน
โอ้ ตอนนี้กระแสบักทุเรียนค้อวังกำลังมาแฮงเลย
กระแสทุเรียนค้อวัง บ้านเฮาก็ปลูกกินปลูกอยาก ถือว่ามันท้าทายหลายคน หลายคนปลูกก็ให้ข้อเสนอแนะว่าปลูกจั่งซั้น ปลูกจั่งซี้ แต่ว่าก็สรุปบ่ได้
บักทุเรียนลูกแรกของค้อวังอยู่สวนโยพาอยาก ได้กินแล้วแม่นบ่
ทุเรียนลูกแรกอยู่สวนโยพาอยากได้กินแล้ว ได้ผลผลิตแล้ว ได้ซิมแล้ว รสชาติดี อร่อย ถือว่าผ่านสำหรับทุเรียนปลูกในพื้นที่ดินทราย มันก็ท้าทาย เฮาอยากให้ลองเบิ่ง ปลูกให้ลูกให้หลานเฮาได้กิน
จั่งว่าผมก็พยายามสิติดตามไปเบิ่งว่าสวนใดแหน่ที่มีที่ปลูกในค้อวัง แล้วเพิ่นมีวิธีปลูกจั่งใดนี่ สิพยายามเอาข้อมูลมาฝากพี่น้องว่า วิธีปลูกเพิ่นเฮ็ดจั่งใดมันจั่งได้ผลนะ
การพัฒนาวิธีการปลูกเนาะ เพราะว่าแต่ละพื้นที่ก็ปลูกบ่คือกัน บางคนก็ว่าปลูกง่าย บางคนก็ว่าปลูกยาก แต่ว่าอยู่นี่กำลังเรียนรู้ กำลังศึกษา
บัดนี้วิธีปลูกเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ อยู่นี่
ทำวิธีปลูกอยู่นี่ เนื่องจากพื้นที่ของผมมันเป็นดินทราย อาจสิบ่อุดมสมบูรณ์ปานใด ในพื้นที่ผิวดิน ผมก็เลยใช้วิธีขุดหลุมลงไปนะ เพื่อสิให้รากทุเรียนเมื่อเขาติดแล้วให้เขาได้ขยายตัวได้ง่าย
ตอนนี้บ่ทันได้ปลูกกันบ่ครับ
ขั้นตอนนี้บ่ทันได้ปลูก บาดนี้เมื่อ
คือสิเอามาเฮ็ดไว้จั่งซี้ เอาให้มันชินกับอากาศซะก่อน
เตรียมพื้นดินแล้วก็ให้มันชินอากาศ เอามาตั้งเพื่อให้เขาปรับสภาพตัวเขา
บาดอีกโดนบ่ได้ยังสิถอดขึ้นมาบาดนี้
อีกก็สิประมาณ เขาบอกว่าประมาณ 2 เดือน
2 เดือนให้ใบมัน
ครับ
ปรับสภาพซะก่อนแม่นบ่
ปรับเรื่องปรับสภาพให้เห็นว่าเขาติดตั้งตัวได้อยู่แล้วนี่ จั่งสิฮู้ว่าเขาสิรอดหรือบ่รอด เฮาจั่งสิทำการพัฒนาใน
บัดนี้ ขั้นตอนต่อไป ก้นถุงแกะแล้วบ่นี่
ก้นถุงแกะออก ปาดฮาก
โอ้ นะ แกะแล้ว ลงแล้วพร้อมที่
ลงแล้ว
ตัดฮาก ยังแต่ถอดถุงแม่นบ่
เออ ยังแต่ถอดถุง
โอ้ บัดคันว่ามียอดขึ้นมาจั่งสิถอดถุงแม่นบ่
แม่น
โอ้ อันนี้เป็นวิธี
ก็เฮ็ดตามขั้นตอนเพิ่นล่ะ โอ้ หลายๆ คนก็บอกวิธีการ ก็ผมก็มารวบรวมใส่กัน
เออ ผมก็ศึกษาอีกม้วนหนึ่งคือกัน กำลังเบิ่ง โยพาอยากก็เอาอีกแบบหนึ่งคือกัน
เออ เอามา
บัดนี้บางซุมเพิ่นว่า ไอ้ต้องทะนุถนอมฮากอิหยัง แต่โยพาอยากนี่ไปเบิ่ง ไปปลูกเมื่อวานนี่ <laughs> บ่ได้สนใจเลย ดึงสะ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 
ขุดออกเลย เอาไอ้นี่ไง่ออกเลยบ่
ครับ ถอด ถอด วืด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 เลย
โอ้เสี่ยงอยู่เด้
เออ ก็เบิ่งว่าวิธีการของหมอนั่น หมอก็ศึกษามาคือกัน
เออ เสี่ยงอยู่เด้ เพราะว่าคันบอบช้ำนี่เขาสิบอบช้ำอีกโดน เพื่อเขาสิฟื้นตัวได้
หมอว่าสิลองเฮ็ดไปเพื่อได้เก็บข้อมูลไปฝากพี่น้องนะ
เออ เป็นรูปแบบใหม่
ครับ เป็นรูปแบบ
เป็นรูปแบบใหม่ของการปลูกทุเรียนในแนวนั้น
เพราะว่าผู้หนึ่งก็ว่าปลูกแบบทะนุถนอมแบบนั้นแบบนี้ แต่ว่าอีกผู้หนึ่งก็ว่าบ่ต้องสนใจ ว่าซั่น ปลูกซั่น พลิกซ้ายพลิกขวา จั่งใดก็ได้ ว่าซั่น
เป็นไปได้
ก็เลยเทคนิควิธีการของแต่ละคนบ่คือกัน ก็เลย
ต่างคนบ่คือกัน
เสียมารวบรวมใส่กัน
แต่ก็ฟังของว่าจั่งของหลวงพ่ออยู่วัดนี่สิ เพิ่นก็ปลูกได้หลายต้นแล้ว
เออ
ก็กำลังสิออกผลผลิต ออกผลผลิต เพิ่นก็มีวิธีอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เพิ่นก็บอกผมว่าบ่ให้ขุดหลุมเด้อ ให้ตั้งนะ ให้ตั้งเพื่อ
ตั้งแล้วเอาดินโอบเอาบ่
เอาดินโอบทุเรียน ฮากเขาสิลอยหากินในพื้นผิว เพิ่นก็เสนอแนะวิธีการไป ผมก็มาปรับเฮ็ด ปลูกแบบนั้นก็มี
เออ
ปลูกแบบขุดหลุมก็มี ปลูกแบบตั้งไว้ซื่อๆก็มี
พาย่าง
เฮ็ดเบิ่ง อยู่นี่ก็ได้ 10 กว่าแล้ว ได้ 10 กว่าหลุมแล้ว
โอ้ย บ่ได้ไปซื้อทุเรียนไกลแล้วบัด
เออ แต่ว่าก็ถ้าเบิ่งผลงานตอนต่อไปเขาสิเป็นจั่งใด
เออ
เออ เอาพุ้นละ 4 ปี 5 ปีพุ้น เพิ่นว่ามันออกหน่วย คันห่าอยู่ดีมีแฮงก็ได้ใส่ปาก
ก็บอกกันไว้อยู่
เออ ใส่บาตรใส่พกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ให้กินยาไว้เด้อ อย่าฟ้าวเป็นหยังเลย
คันมันล้มหลังพังไปก็ให้ลูกให้หลานเขาได้กิน เออ เป็นตัวอย่างของว่าเฮา พื้นที่แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองอยู่ไสก็ปลูกกินได้ บ่ต้องไปซื้อไปหามากมาย เพราะว่าเศรษฐกิจแนวนี้เฮาก็
อันนี้ นี่ ส่วนนี้สังเกตเบิ่งว่าเพิ่นสิมีไอ้อิหยังก็หิน
เออ มีหิน
หินมาลง
มีหินมาลงนำ มีดิน
ของโยพาอยากเห็น เอาอิหยังก็ดินลูกรัง โอ้
ดินลูกรัง
หินลูกรังมาตีให้มันแตก แตกแล้วฮองก้นหลุมอะนะ
ซื้อมาจากกันทรลักษ์พุ้นบ่
เพิ่นเอามาแต่ไสพุ้น
โอ้ ไปซื้อขี้ดินกันทรลักษ์พุ้นตัวนี้
โอ้ย ไกลเลย
เออ เออ เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแต่ไสเนาะ
เออ แล้วแต่เทคนิคเพิ่น
นี่ก็ปลูกแบบ ผมวิจัยนะ ตัวนี้แบบบ่กั้งแดดให้
โอ้ แบบนี้
เออ แบบปล่อย
ปล่อยฟรีสไตล์
ตัวนี้ก็อีกรูปแบบหนึ่ง ปล่อยเลย
โอ้ นั่น
ปล่อยเลย ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลย บ่ต้องกั้งแดด แบบบ่กั้งแดดสิเป็นจั่งใด ให้เพิ่นปรับสภาพเอง สิได้ผลบ่
เออ
เฮ็ดไปหลายรูปแบบ
อันนี้ใส่ต้นไม้เนาะบัง
ตัวนี้ใส่ต้นไม้ ใส่ต้นไทรเกาหลีมาซอย
โอ้
ในการบังแสง เพราะว่าเฮาบ่มีพันธุ์กล้วยหอม
โอ้ย
ของเพิ่น เพิ่นใส่พันธุ์กล้วยหอมของเฮา
บ่ได้ไปศึกษาไกลแล้ว แต่เฮา
ตัวนี้ก็เศษวัสดุใบไม้เพื่อสิให้มันเน่าเปื่อย สิมาเป็น
สิมาปก
อาหาร มาปก มาเป็นอาหาร เตรียมไว้
เตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้หลายรูปแบบ บ้านก็ในสวนนี่ก็ปลูกอ้อย ปลูกบักเขียบ ปลูกผสมผสานไปนำ
ใช่แล้วแม่พรไป
เออ แม่พรไปปฏิบัติธรรม
โอ้โห
ปฏิบัติธรรม
โอ้ ไอ้ครูฝรั่งไปใส่ครู
ครูฝรั่งสลีป
สลีป บ่ตื่น
เออ สลีป เลทสลีปมื้อนี้ นอนตื่นสายมื้อนี้
โอ้ เพราะวันหยุดเนาะ
มันเป็นวันหยุด
เออ โอ้ พุ่นเป็นหยังทางหน้า
ทางพุ่นก็แม่น
ก็มีคือกัน
แม่นอ้อยก็มีคือกัน มีทุเรียนคือกัน ไป ย่างไปทางพุ่น
โอ้
ตัวนี้ก็ขี้เหล็ก ขี้เหล็กก็มี นี่ผักติ้วก็มี
โอ้
ปลูกเบิดทุกแนว
ของธรรมชาติเบิดตัวนี้
เออ ธรรมชาติ
เอ้า ต้นนี้ยัง
อะโวคาโด
อะโวคาโด
เออ อะโวคาโด อะโวคาโด
มีจักต้นล่ะ
เออ อะโวคาโดมีอยู่สามสี่ต้น
โอ้
เออ ปลูกไปสู่แนว แต่ว่า
ปลูกแบบง่ายๆ
บ่หลาย สิทำการวิจัย เมื่อได้ผลตัวใดก็จังสิไปขึ้นสวนใหญ่นะ
ปลูกเพื่อการเรียนรู้
เออ วางแผนสวน สวนใหญ่ก็วางแผนไว้แล้ว
เออ ทุเรียนสิถืกลงบาดนี้แหละ
เออ ถืกแฮง ถืกแฮง
ขอวังมีหลายสวนแฮง
<laughs>
เดี๋ยวสิพาไปเยี่ยมชมแต่ละสวนละสวน เออ เอาข้อมูลแต่ละ ไอ้ความรู้แต่ละคนมาฝาก
เอาความรู้มาประมวลใส่กันเนาะ
เออ ว่าบ้านเฮานี่มันปลูกวิธีใด มันจั่งได้ผล
สรุปเป็นองค์ความรู้ไว้ ครับ บ้านเฮาดินทรายให้ปลูกแนวนี้ว่าซั่น
เออ
ให้เขาได้ทำวิจัยแล้ว ให้เขาได้รับประสบการณ์ตัวนี้
พี่น้องผู้ใดสนใจก็ให้ติดตามทั้งช่องยูทูบ Cherd Sangkla
Cherd Sangkla
เออ นะ เดี๋ยวนี้ว่างจากการขีดเขียน
เออ
เออ บ่ทันมีเวลา ก็เลยมาเบิ่ง มาเบิ่งหมู่เขาซะก่อน เอาต้นนี้ยัง
คันเฮ็ดแนวนี้มันได้ประสบการณ์
เออ ทุเรียนคือกัน
เออ ทุเรียนคือกัน ทุเรียนคือกัน
โอ้ ต้นใหญ่ๆ จังซี่ซื้อ โอ้ย เว้าราคาเด้
เออ
<laughs> บ่ทันสมบูรณ์ปานใด
เออ ต้นนี้เป็นพันธุ์นกกระจิบ
นกกระจิบ
เออ เขาชื่อว่าพันธุ์นกกระจิบ ตัวนี้ก็ ผมก็ทดลองต้นน้อยก็มีแล้ว เอาต้นใหญ่มาลองเบิ่ง
ต้นนี้จักบาทนี่
เออ ต้นนี้ 300
ซื้อต้นใหญ่มาใส่เลย
ซื้อต้นใหญ่มาใส่เลย ระหว่างปลูกต้นใหญ่กับต้นน้อยสิเป็นจั่งใด วิจัยทุกรูปแบบ ระหว่างปลูกต้นน้อยต้นใหญ่สิแตกต่างกันจั่งใด คันปลูกต้นใหญ่มันเป็นดี ปลูกมื้อนี้มื้ออื่นได้กินหน่วยก็ของสิเอามาปลูกหลายๆ โลดต้นใหญ่
นี่ผม เดี๋ยวให้หมู่ทดลองปลูกต้นน้อยไว้ก่อน
เออ
ผมสิไปทดลองรุ่นใหญ่มาเลย
เออ นะ รุ่นใหญ่
เพราะว่า
บอน เอาบอนมาเลย
ครับ เพราะว่าผมมันบ่มีเวลามาดูแลมันน่ะนะ
ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
คันว่าปลูกทุเรียนก็ย้านบ่ได้เขียนเพลง
เออ ก็เฮ็ดไปนำความเจ้าความสามารถของเจ้ามันหลาย ความสามารถมันหลายก็เฮ็ดไปหลายๆ อย่างนะ เพื่อสร้างสรรค์สังคมให้เขาได้รับรู้ข่าวสารในสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์
ครับ อีกเวลาหนึ่งก็คือเวลาสิมาถ่ายทำเผยแพร่ให้หมู่เขาเจ้านี่แหละ
แม่น แต่ว่าถามว่าถืกหลักวิชาการบ่ บ่รับรอง เพราะว่า
ลองผิดลองถูก
ลองผิดลองถูก ลองผิดลองถูก
เพื่อเอาข้อมูลไปฝากพี่น้อง อันอิหยังนี่
ปาล์มเด้นี่ ปาล์มโอ้ย
โอ้ ปาล์ม
อินทผลัม
โอ้ อินทผลัม
เออ ก็ปลูก อินทผลัมต้นละแสน
โอ้โห
<laughs>
อันนี้
ตัวนี้มะเขือคืนเปาะ
มะเขือคืนเปาะ โอ้
แค่แนมเบิ่งบ่ทันได้ยำแตกปอแปะปอแปะออกแล้ว
<laughs>
เปาะแฮง
โอ้ สุดยอด สุดยอด
บ่ทันได้ยำได้แตกออกแล้ว มะเขือคืนเปาะตัวนี้ แล้วก็มีการซ้ำไผ่ ไผ่ตรงนำ
นั่น โอ้ ไผ่
เออ เฮ็ดผสมผสานไปเรื่อยๆ เฮ็ดตัวหนึ่งกะตัวหนึ่ง อย่างน้อยเฮาก็ได้ออกกำลังกายนะ คนวัยส่ำเฮาก็ได้ออกกำลังกายเด้
คลายเครียดไปนำ
คลายเครียดไปนำ
พูดถึงตัวต้นขึ้นก็งาม
ตัวนี้ค่อนข้างที่สิอยู่ได้แล้ว
ปลูกโดนก่อนหมู่บ่
ปลูกพร้อมกัน
บ่
แต่ว่าพัฒนาการเขาดีกว่า
โอ้
ออกต่อ แตกยอดสองเทื่อสามเทื่อแล้ว
อ้าว เข้าท่า อันนี้แม่นหยังเนี่ย ท่ออากาศ
ท่อนี่เป็นท่อไอ้
หรือท่อกรอกน้ำ
กรอกน้ำ ท่อเก็บน้ำเวลา
โอ้ เวลาหดน้ำ
เออ หดน้ำ เขาต้องการน้ำ เขาก็ลงในท่อ ลงไปนำ
เพราะว่าคันเฮาหดเทิงๆ มันอาจสิบ่ลงไปฮอด
มีมด มีแมง มีปลวก มีใด เฮาสังเกตเบิ่งแล้ว มันผิดสังเกตก็ลงไป
บางทีอาจสิใช้หยังก็สารเคมีบ่
เออ สารเคมี เออ ศัตรูพืชหลายแฮงเด้
เออ เออ เออ
ศัตรูพืช แต่ฆ่าบักหอยเดือ บักหอยทากนั่นก็ โอ้ย หลายแฮง
หอยเดือก็หลายบ่
เป็นคุ มันแซ่บหยังบุ มันจั่งมากิน
โอ้ อันนั้นอีหยังน่ะ ตัวนี้หยัง
ตัวนี้
ผักติ้ว
ไอ้ บ่แม่นอะโวคาโดหรืออีหยัง
โอ้โห
โอ้ ชมพู่แหม
ชมพู่
โอ้ย ลืม
ไผปลูกแท้
เออ ชมพู่ ฮะ
เป็นผู้ใดปลูกแท้
ก็
เป็นเจ้าของหรือเมียปลูก
คุณยายพุ้นแหล้ว โอ้ เพิ่น เออ
โอ้ย สมพอเราตอบบ่ได้นะ
ตอบบ่ได้ ตอบบ่ได้ แต่ว่าพอจื่อได้อยู่ว่าเราวางไว้ไส เพราะว่าเป็นผู้ขุดหลุม
โอ้
แต่ว่าปลูกเป็นเขานะ
เออ พอดีมื้อนี้ลาวบ่อยู่
มื้อนี้ลาวบ่อยู่
มื้อใหม่เด้อ มื้อใหม่ยังสิ
มื้อใหม่ลาวสิมาอธิบาย
มาอธิบายให้ฟังว่าลาวปลูกอีหยังแหน่ ผู้นั้นจั่งสิฮู้ชัดเจนเนาะ
เบิ่งคือฮกๆ เหี้ยๆ แต่ว่าความจริงน่ะ มีแต่ไอ้พวกเขาเก็บไว้เพื่อที่ให้เป็นปุ๋ยเป็นพืชสำหรับ แต่ว่าเบิ่งคือฮก
คือบ่ได้เน้นความสะอาด
โอ้ ได้เน้นความสะอาด
แต่ว่าเน้นความเป็นธรรมชาติ
เน้นเป็นธรรมชาติ
ให้เด็กน้อยได้เรียนรู้
เออ เด็กน้อยได้เรียนรู้ กะว่ามันเป็นบ่าใดก็หอบมาใส่ มาถมใส่ก็เป็นปุ๋ยไปนะ คิดไว้ว่าจั่งซั้น รูปแบบบ่ชัดเจนเด้อ
ครับ
รูปแบบบ่ชัดเจน บ่สามารถบอกได้ว่าเฮ็ดจั่งซั้นเฮ็ดจั่งซี้ แต่ว่าผสมผสานไป ได้ตัวใดก็เอานะ
มีข้อคิดอีหยังแหน่สิฝากถึงพี่น้องเฮาแหน่
ข้อคิดก็ฝากไว้ก็เศรษฐกิจจั่งซี้นะ เศรษฐกิจจั่งซี้ เว้าง่ายว่ามันหากินยาก เฮาก็เซฟเจ้าของให้หลายในเรื่องของตัวใดเฮาพอเฮ็ดได้ พอได้เบาซอยบรรเทาเรื่องเศรษฐกิจเฮา คันเฮ็ดจั่งซี้ คันมันเป็นหนังมาก็บ่ได้ซื้อได้หา บักพริกบักพายก็ปลูกเสียบถิ่มไว้ ซั่วบักทุเรียนสิเป็น เฮาก็กินบักพริกถ่า กินบักเขียบถ่าไปจั่งซั้นนะ เพราะว่าเฮาก็ในเรื่องเศรษฐกิจเฮาก็ซอยตัวเองนำ ก็บ่ได้เน้นไปซื้อไปขาย
ครับ มื้อวานไปเบิ่งของอันสวนโยพาอยากเนาะมื้อวาน เจ้าเขาถามหาอยู่ว่า ไอ้พ่อดุลไปไสนอ มื้อวาน
มื้อวานนี่มีธุระไปไอ้บำรุงบิดามารดา ไปทำความสะอาดบ้านให้แม่ ไปดูแลแม่ แม่ยังอยู่ แม่อายุ 84 ปี
โอ้ บ้านใดก่อ
เออ บ้านกลางใหญ่ อำเภอเขือง
กลางใหญ่ อำเภอเขือง โอ้ แม่บ้านเกิดเมืองนอน
84 ปี บ่มีหมู่ เราไปทำความสะอาด ไปจัดไปแต่งให้อยู่สบาย
โอ้ สมพ่อบ่เห็นเนาะ
เออ เพื่อเอาบุญนำก่อนเข้าพรรษา ออกพรรษาก็สิไปเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่ง ไปตัดอีกเทื่อหนึ่ง หญ้าเอาตัดให้แปน จัดบ้านให้เป็นระเบียบให้ลาว นั่นละ
คลิปนี้ก็ลาพี่น้องซะนะ
ลาพี่น้อง ขอพี่น้องอยู่ซุ่มอยู่เย็น อยู่เย็นเป็นสุข
บัดนี้ ยังสวนต่อไปเด้อ สิพาไปอีก บัดคือ
สวนใด
สวนอิหยังก็ ไอ้ตำรวจกรอิหยังก็
โอ้ย สวนนั่น ดาบกร
จักตำแหน่งเราสุดท้ายแล้ว ตำแหน่ง
เออ นายดาบตำรวจ
ตำรวจ
โอ้ย ร้อยตำรวจตรีแหม เออ
ร้อยตำรวจ
ร้อยตำรวจตรี
เออ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เพราะว่าเราบ่ทันได้ปลูก เราหัวแต่คูนดินไว้
แต่ว่าเพิ่นนี่วิจัยอีกรูปแบบหนึ่งคือคูนดินเนาะ
ครับ
เพิ่นนี่คูนดินสูงเพียงแอว
เพิ่นนั่นได้ยินว่าสิปลูกหลุมละหลายต้นเด้
โอ้ โอ้ สิปลูกรอบเป็นกลุ่มเลย
คิดว่า
อ้าว วิจัย
ได้ยินว่าจั่งซั้นล่ะ
เอาเบิ่ง
นั่นล่ะ ลองยังว่าสิเปรียบเทียบใส่กันเบิ่ง
เปรียบเทียบใส่กันเบิ่ง ถ้ามันได้ผลตัวใดก็เอามาเว้าสู่กันฟัง เฮาก็ไปเฮ็ดกัน
ครับ พ่อใหญ่ศรีพาเตือนสิว่า
เออ
เออ นั่นเพิ่นกำลังตั้งไว้คือกัน
โอ้ เดี๋ยวสิ ตั้งไว้ ตั้งให้ปรับสภาพแม่นบ่
ครับ เดี๋ยวสิไปเยี่ยมสองสวนนี่ใส่กันเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด
เออ เอา
หลังจากนั้นก็สิพาเข้าไปวัดป่า ถ้ามีโอกาสก็ไปเบิ่งนำกันเลย
วัดป่าคุยกับหลวงพ่อเพิ่นก็เพิ่นสิทำความสะอาด สิลง สิหว่าน สิลงใส่ปุ๋ย
โอ้
สิใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแบบไอ้หยอดปุ๋ยเลยเด้ลาวว่า
ช่วงเข้าพรรษานี่
เออ ช่วงเข้าพรรษาใส่หยอดปุ๋ยเลย เพื่อสิเตรียมตัวให้ออกผลผลิต
โอ้ คันมันเฮ็ดได้ผลนี่ คนสิมาเบิ่งงานหลายอยู่เด้
แม่นอยู่
เออ ตามเขาติดต่อผมเข้ามาว่ามื้อใด มื้อใดสิ มื้อไปถ่ายทำการปลูก
เออ
มื้อใดมื้อวานเนาะ คือบ่บอกผมแหน่ ว่าซั่นว่า เออ โทรไปอยู่
เขาสิมาเบิ่ง บ่ลักษณะมาเบิ่งสวนใหญ่นะ
แม่นครับ
เบิ่งว่าปลูกกินปลูกอยาก
ปลูกว่าบ้านเฮา
เออ นี่ ปลูกบ้านเฮา
ปลูกแนวใด
ปลูกอยาก ซ้ำเฮาฝังบักม่วงไว้ข้างฮั้วข้างแคนี่ละ เผลอแป๊บเดียวมันก็ออกหน่วยได้กินนะ นี่ปลูกกินปลูกอยาก ปลูกซ้ำนี่ละ แต่ว่าบ่ให้ยึดเป็นรูปแบบหลาย
ครับ
เออ เอาความขยันเป็นทุนเอา
ครับ ครับ
เออ เอา
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าเดี๋ยวสิไปหาเอาคลิปใหม่ๆมาลง ติดตามเด้อช่อง Cherd Sangkla นี่แหละ มีทั้งเพลงทั้งลำทั้งสาระม่วนหมู่นี่แหละ ตอนนี้เฮ็ดไปเบิดทุกรูปแบบ
ผสมผสานเนาะ
ผสมผสาน
เออ ดีแล้ว ดีแล้ว สร้างสรรค์
เนื่องจากว่าผู้เจ้าของช่องป่วย ฮอดแต่ฟื้นใหม่ <laughs> เว้าแน่ก็หลงๆ ขัดๆ คาๆ อยู่ ลิ้นแข็งอยู่ โอเค เอา คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ